ปัญหาโคตรเยอะจะแก้ยังไงดี แต่เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน ปัญหาคืออะไรครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ YooAcademy สถาบันบริหารศาสตร์ที่จะสอนเรื่องง่ายๆ ให้แม่งโคตรยาก เพราะทุกความสำเร็จมันไม่ง่ายครับ วันนี้นะครับเราเจอกันใน The Management Series นะครับ ก็จะเป็นซีรีส์ในเรื่องของการบริหารนะครับ ซึ่งในช่วงนี้ผมจะนำแนวความคิดของปัญหาและการแก้ปัญหามาถ่ายทอดให้ทุกท่านได้เข้าใจในหลักทางวิชาการและในภาคของการปฏิบัติ เพื่อทำให้ความยุ่งยากของการแก้ปัญหามันง่ายขึ้น แต่หลายๆครั้งนะครับ เราอาจจะเข้าใจผิดนะครับว่าสิ่งที่เราเจอแล้วมันเป็นอุปสรรคมันคือปัญหาหมด จริงๆเราจะต้องแยกแยะมันก่อนว่า เราเผชิญกับปัญหาในชีวิตอะไรบ้าง อย่าเอาอุปสรรคทุกอย่างที่ขวางหน้านะครับ มาเป็นปัญหาของเรา ถ้าคุณมองปัญหาเป็นอุปสรรค ผมบอกว่ามันคือวิธีคิดที่ผิด เพราะอะไรฮะ คุณจะมีอุปสรรคในชีวิตเยอะมาก จนคุณไม่ได้แก้ปัญหาที่แท้จริงของตัวเองครับ ปัญหาคืออะไร เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันครับ พระพุทธเจ้าเนี่ยนะครับ ได้บอกว่าปัญหาคือทุกข์ ทุกข์เกิดขึ้นเพราะเรามีกิเลส ถ้าเราไม่อยากมีความทุกข์นะครับ ให้ละซึ่งกิเลส หรือการดับทุกข์ในทางพุทธศาสนา เราเรียกว่านิพพานครับ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่เราบรรลุถึงขั้นนิพพานนะครับ ปัญหาจะไม่มีนะครับ เพราะเราไม่มีกิเลสเลย นี่นะครับ คือนิยามปัญหาของพระพุทธเจ้านะครับ เมื่อประมาณ สองพันห้าร้อย ปีกว่าๆนะครับ พระพุทธเจ้าบอกว่าจงละไว้ซึ่งกิเลส ทีนี้กลับมาดูนิยามของปัญหาในปัจจุบันนี้ก่อนนะครับ ได้มีปรมาจารย์ทางด้านการบริหารนะครับ ชื่อว่าเคปเนอร์และทีโก้นะฮะ ได้นิยามปัญหาไว้อย่างนี้นะครับ ปัญหาคือความแตกต่างของผลงานที่ควรจะเป็นกับผลงานจริงครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้นิยามนี้นะครับ เป็นนิยามในการแก้ปัญหาผมอยากจะให้โฟกัสตรงนี้ก่อนนะครับ ก็คือปัญหามันอยู่บนผลของการทำงานนะครับ หรืออยู่บนผลงานของเรา ถ้าคุณอยู่ฝ่ายผลิตเป็นพนักงานประกอบ ปัญหาต้องอยู่บนผลการประกอบเท่านั้นนะครับ เช่น ประกอบผิด ประกอบหลวม ประกอบไม่แน่น อันนี้คือปัญหา เพราะนิยามปัญหาคือความแตกต่างของผลงานที่ควรจะเป็น กับผลงานที่เกิดขึ้นจริง ดังนั้นก่อนที่เราจะบอกว่าปัญหาของเราคืออะไรนะครับ เราต้องมาดูงานของเราก่อน ว่างานของเราเนี่ยมันสร้างผลงานอะไรให้มันเกิดขึ้นมาบ้าง นั้นปัญหาจะอยู่บนผลงานของเรานะครับ หลายๆครั้งที่เรามักจะเอาปัญหาของคนอื่นนะครับ มาเป็นปัญหาของตัวเอง ผมเป็นพนักงานประกอบ แล้วผมมีอุปสรรคระหว่างการทำงาน เช่น เครื่องจักรเสียหรือวัตถุดิบไม่เข้ามาทำให้ผมเนี่ยประกอบไม่ได้ หลายๆครั้งที่คุณมักจะเอา Input หรือปัจจัยในการทำงานของคุณเนี่ยมาเป็นปัญหานะครับ ซึ่งมันไม่ใช่ ถ้าเครื่องจักรเสียหรือวัตถุดิบเนี่ยไม่เข้ามาตามแผนที่กำหนดเอาไว้ อันนี้ใช่ปัญหาของคุณไหมฮะ งานของคุณคืองานประกอบนะ งั้นเรามาคิดวิเคราะห์แยกแยะกันนะครับ คุณเป็นพนักงานประกอบ วัตถุดิบไม่เข้า มันไม่ใช่ปัญหาของคุณนะครับมันเป็นปัญหาของจัดซื้อ มันเป็นผลงานของฝ่ายจัดซื้อครับ หน้าที่ของฝ่ายจัดซื้อคือทำให้วัตถุดิบเข้าตามแผนงานครับ แต่มันคืออะไรของพนักงานประกอบคนนี้ครับ วัตถุดิบไม่เข้า มันคือสาเหตุที่ทำให้พนักงานคนนี้ประกอบไม่ได้ครับ เครื่องจักรเสียเป็นปัญหาของพนักงานประกอบคนนี้หรือเปล่า ผมก็ต้องถามก่อนว่าผลงานประกอบผลงานประกอบที่ตัวชิ้นงานเนี่ยไม่เกี่ยวกับเครื่องจักรเสียนะครับ เครื่องจักรเสียมันคือปัจจัยที่จะต้องพร้อมก่อนที่จะประกอบ สาเหตุคือเครื่องจักรเสียจึงทำให้พนักงานคนนี้ประกอบไม่ได้ ผลของการประกอบไม่ได้ จึงเป็นปัญหาของพนักงานประกอบคนนี้ฮะเราต้องมีวิธีคิดอย่างนี้ก่อนนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเราจะเอาอุปสรรคทุกอุปสรรคมาเป็นปัญหาของเรา สิ่งที่ผมอยากจะให้คุณเนี่ยมีความสามารถในการแยกแยะได้ก็คือปัญหากับสาเหตุนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดเรื่องสาเหตุใน อี พี ถัดไปนะครับ ดังนั้นคุณเข้าใจแล้วนะครับว่าปัญหามันต้องเกิดบนผลงานของคุณ คุณจะต้องรู้ตัวเองก่อนนะครับว่าคุณกำลังสวมหัวโขนในการทำงานตรงไหนอยู่ คุณเป็นพนักงานผลิต คุณเป็นพนักงานจัดซื้อ คุณเป็นพนักงานซ่อมบำรุง คุณเป็นพนักงานบัญชีนะครับ หรืออื่นๆ อันนี้ก็อยู่ใน job description ของคุณ แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือปัญหาต้องอยู่บนผลงานของคุณเท่านั้น เพราะฉะนั้นปัญหาจึงไม่ใช่อุปสรรคนะครับ อุปสรรคมันอาจจะทำให้คุณเนี่ยสะดุดกับการทำงาน แต่คุณต้องเอาอุปสรรคมาเรียงกันก่อนนะครับว่าอะไรคือปัญหาของคุณที่แท้จริง อ่า สิ่งนี้สำคัญนะครับ ถ้าคุณแยกแยะไม่ออกคุณก็จะแก้ปัญหาไม่เป็นนะ ต่อมานะครับ กลับมาที่นิยามของปัญหาก่อน ปัญหาคือความแตกต่างระหว่างผลงานที่ควรจะเป็นกับผลงานที่เกิดขึ้นจริงมันมีอีกสองเรื่องนะครับที่ผมจะต้องพูดถึงคือผลงานที่ควรจะเป็นกับผลงานที่เกิดขึ้นจริง ในที่นี้นะครับผลงานที่ควรจะเป็นมันคืออะไรครับ ถ้าคุณอยากจะนิยามปัญหาคุณต้องตั้ง Shoot Performance ก่อนนะครับ หรือเป้าหมายที่คุณอยากจะบรรลุใน ปัญหาตรงนี้ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่คุณจะต้องคิดต่อมาคือ แล้วเมื่อคุณตั้งเป้าแล้วนะครับ ความเป็นจริงณปัจจุบันคุณทำผลงานได้เท่าไหร่ล่ะ อย่างเช่นพนักงานประกอบคนเมื่อกี้นะฮะ ประกอบชิ้นงาน หนึ่งร้อย ชิ้นเนี่ยนะครับ ผิดพลาดอยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นก็คือผลงานที่ทำได้จริง อันนี้ก็คือ actual performance หรือผลงานจริงของพนักงานคนนี้นะครับ สิ่งที่คุณจะต้องทำต่อมาก็คือคุณจะต้องกำหนดเป้าหมายในการแก้ปัญหานะครับ ให้กับพนักงานคนนี้ ความผิดพลาดของการประกอบที่เกิดขึ้นจริงเนี่ยอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ คุณจะทำอย่างไรนะครับ ให้การประกอบมันดีขึ้น คุณก็ต้องลดความผิดพลาดถูกไหมฮะ ดังนั้นผมจึงกำหนดเป้าหมายให้กับพนักงานประกอบคนนี้ใหม่ ต้องปรับปรุงและพัฒนาผลงานของการประกอบตรงนี้เนี่ยฮะ ลดลงเหลือสัก สองเปอร์เซ็นต์ ได้ไหม จากเดิมที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ สองเปอร์เซ็นต์ ได้ไหม เราตกลงร่วมกันระหว่างหัวหน้างานกับพนักงานแล้ว สิ่งที่เราตกลงกันเนี้ยแหละครับ มันคือปัญหาของพนักงานประกอบคนนี้ครับ งั้นย้อนกลับมาที่นิยามปัญหาของเคปเนอร์และทีโก้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ปัญหาคือความแตกต่างของผลงานที่ควรจะเป็นไปจากผลงานจริงครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในการแก้ปัญหานะครับ ผมจะต้องลดความผิดพลาดของพนักงานคนนี้จาก ห้า ให้เหลือ สองเปอร์เซ็นต์ ให้ได้ เพราะฉะนั้นผมต้องแก้ปัญหาให้พนักงานคนนี้อีก สามเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าเราเอาปัญหามาวิเคราะห์กันจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ผมจะบอกว่าปัญหาของคุณจะมีไม่เยอะนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ เราจะวุ่นวายกับอุปสรรคกันซะเยอะ ซึ่งถ้าเราไม่ได้แยกแยะให้ดีๆนะครับ เราจะเอาอุปสรรคทุกอย่างในชีวิตเรามาเป็นปัญหาของเราหมด คุณจะรู้สึกว่าตัวเองนั้นไม่ได้ทำงานอะไรเลยนะครับ คอยแต่ยุ่งวุ่นวายกับอุปสรรครอบๆตัวไปหมด ระวังนะครับ ระวังนะครับ ถ้าคุณมีวิธีคิดที่ไม่ถูก คุณก็จะดำเนินการในชีวิตผิดพลาดครับ แล้วพอคุณดำเนินการในชีวิตผิดพลาดแล้ว มันทำให้คุณอาจจะไม่สำเร็จในชีวิตได้ครับ อ่ะ นี่ครับคือ Yoo Academy สถาบันบริหารศาสตร์ที่จะสอนเรื่องง่ายๆให้แม่งโคตรยากนะครับ เพราะทุกความสำเร็จมันไม่ง่ายครับ แล้วยังไงเดี๋ยวเรามาเจอกันใน อี พี ถัดไปครับ ขอบคุณครับ